สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาที่นี่บ่อยหรือเปล่าคะ
เพิ่งมาเลยครับเห็นจากเพจ
เพิ่งมาครั้งแรกเลยเหรอ เปิดซิงเลยใช่ไหม
มาแล้วตกใจมากเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมอะคะ
สวยเยอะ
อะไรนะ
มีแต่สาวสวยๆนั่นเลยอ่ะ
อ๋อที่นี่สาวสวยเยอะค่ะ
ไม่มีผู้ชายบ้างเลยเหรอ ผู้ชายสวยๆไม่มีนะ
ผู้ชายก็หล่อลูกค้าก็หล่อที่เนี่ย เอาพี่มาส่งอะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
น้ำฝนค่ะ
ผสมน้ำฝนค่ะ
เออ
น้ำฝนเดี๋ยวนี้กินได้ป่ะเนี่ย
ค่ะ
น้ำฝนช่วงนี้กินได้อยู่นะ
อร่อยค่ะที่นี่อร่อย
อร่อยป่ะ
ชื่นใจ
ตอนเด็กๆพี่กินน้ำฝนทุกวันเลย
จริงเหรอ
ไม่นึกว่าตอนโตจะได้กินน้ำฝนอีกเนี่ย
เล่นเล่นด้วยไหม เล่นน้ำฝนด้วยไหมคะ
ให้เล่นหรือเปล่าล่ะ
เอา ใช่ค่ะ
ใจเย็นดีครับมือสั่นเลย
<laughs> ใจสั่นเลยอ่ะ
ผสมโซดานะจ๊ะ
ค่ะ
โซดา
เพิ่งมาทำได้2 เดือนค่ะ
แล้วหนูกินอะไรไหมผสมอะไรไหม ครับ น้องกินอะไรไหมผสมอะไรไหม
อะไรนะคะ
กินได้นะกิน
ค่ะขอบคุณค่ะใช่
เอาไหม เอาครับผม กินเหล้าเก่งไหมคะ
เก่งมาก
เก่งมากด้วย
<laughs> ลองดูไหมคะ
พี่คออ่อนนะเด็ก
ค่ะ
พี่คออ่อนเดี๋ยวสักพักเดียวก็เมาแล้ว
คออ่อนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
คอคนนะ
<laughs> อ๋อคอ
แล้วน้ำฝนมา ทำงานที่นี่นานยังเนี่ย
2 เดือนกว่าค่ะ
น่าล่ะเย็นใจน้ำฝน
ขออนุญาตจดแก้วค่ะ
จ้าชนครับยินดีที่รู้จักนะครับ